อร่อยไหมจ๊ะไม่พูดไม่จาเลย หยวกกล้วยใครให้มาเนี่ยใครเป็นสปอนเซอร์วันนี้ ไม่มองเลยมองหน่อย เงยหน้ามาหน่อยไม่มี วันนี้ ป้าจินให้มาอร่อยมากเลย มีโปรตีนมีอะไรเนี่ยใส่อะไรบ้างใส่น้ำยำมีหลายอย่าง ข้าวโพดก็มี อาหารหมูก็มี มันก็มีนะแล้วอะไรอีกอ่ะ แล้วก็มีข้าวด้วยแล้วก็มีลำโอ้โหอร่อยมากเลยอ้าว non-stop เลยเงยหน้ามาหน่อย please please เงยหน้ามาหน่อย please โอ้โห ขอบคุณยังขอบคุณป้าจินยังขอบคุณครับ ป้าจินเห็นแล้วคราวหน้าป้าจินให้มาอีกลูกใหญ่ๆเลยนะ เอามาต้นใหญ่ๆนะป้าจินนะ ครับผมไม่ว่างคุยผมไม่ว่างคุยครับกำลังหม่ำดูตัวของผม ใหญ่ขนาดไหนก็เทียบเอานะครับบ๊ายบายครับไม่ว่างจริงๆ